มาดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันบ้างนะครับคุณผู้ชมจริงๆเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอดีตสสพรรคเพื่อไทยคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ได้นำหลักฐานการลาประชุมสภาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้วก็เป็นสสบัญชีรายชื่อหนึ่งเดียวของพรรคนะครับให้ประธานสภาตรวจสอบนะเพราะว่าคุณพร้อมพงษ์บอกว่าลาเยอะมากในขณะเดียวกันวันนี้คุณพร้อมพงษ์ไปยื่นเรื่องเดียวกันแต่ไปยื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและการปราบปรามและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ครับอันนี้ให้ตรวจสอบในแง่จริยธรรมนะเพราะคุณพร้อมพงษ์มองว่าคือเป็นสสถึงแม้ว่าตามระเบียบเนี่ยพอยื่นใบลาแล้วประธานสภาอนุญาตจะไม่นับว่าขาดประชุมก็จริงแต่มองว่าในแง่จริยธรรมการเป็นสสแล้วขาดประชุมบ่อยๆเนี่ยถือว่าขัดจริยธรรมร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายปปช.หรือเปล่านะซึ่งก็บอกว่าถ้าหากว่าปปช.ตรวจสอบแล้วพบว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยก็อยากจะให้ปปช.เนี่ยดำเนินการในการดำเนินคดีต่อด้วยเพราะคุณพร้อมพงษ์บอกว่าไปเปิดข้อมูลมาแล้วเนี่ยนะการประชุมทั้งหมด 95 ครั้งเนี่ยพลเอกประวิตรลากิจไป 83 ครั้งลาป่วยไป 1 ครั้งนอกจากนั้นการที่มี 11 ครั้งที่มีการลงชื่อว่ามาประชุมเนี่ยมันต้องใช้บัตรเสียบ คือพลเอกประวิตรคือคุณพร้อมพงษ์เนี่ยก็ตั้งข้อสงสัยว่าพลเอกประวิตรได้มาเสียบบัตรเองหรือว่าได้ให้ใครมาเสียบแทนหรือไม่อย่างไรนะอันนี้เป็นข้อสังเกตมาจากคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตสสพรรคเพื่อไทยครับวันนี้ไปยื่นหนังสือต่อปปช.ขอให้ไต่สวนและมีความเห็นกรณีที่ตนเองมองว่ามีเหตุอันควรสงสัยว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะสสบัญชีรายชื่อหนึ่งเดียวของพรรคพลังประชารัฐมีพฤติการที่น่าจะขัดต่อจริยธรรมร้ายแรงของรัฐธรรมนูญและกฎหมายปปช.หรือเปล่าซึ่งถ้าหากว่าปปช.ตรวจสอบแล้วผิดก็ขอให้ส่งสำนวนการไต่สวนไปยังอัยการสูงสุดเพื่อฟ้องคดีต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยนะครับ คือคุณพร้อมพงษ์เนี่ยบอกอย่างนี้นะฮะว่าแม้ว่าเลขาสภาเนี่ยออกมาชี้แจงเมื่อวันก่อนใช่ไหมครับว่าสสเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะลาแล้วก็ถ้าหากว่าได้รับอนุญาตจากประธานสภาก็จะไม่นับว่าขาดประชุมซึ่งของพลเอกประวิตรเนี่ยก็มีการยื่นขออนุญาตแล้วก็ได้รับอนุญาตทุกครั้งนะครับแต่ทีนี้คุณพร้อมพงษ์มองว่าวันที่พลเอกประวิตรลาเนี่ยก็ไปตรวจสอบดูบางครั้งก็เห็นว่าไปทำภารกิจที่ตัวเองมองว่าไม่ใช่ภารกิจจำเป็น ไม่ใช่แบบเหตุสุดวิสัยเพราะฉะนั้นส่วนตัวก็มองว่ามันไม่ควรที่จะนับควรที่จะต้องถือว่าขาดประชุม แล้วตัวเองเนี่ยมองว่าเป็นพฤติการที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตจึงมองว่าผิดจริยธรรมร้ายแรง ทีนี้ข้อมูลการเข้าประชุมของสสเนี่ยสามารถดูได้จากทางสำนักงานเลขาสภานะครับคุณพร้อมพงศ์ก็เลยไปเปิดข้อมูลมาบอกว่า จากวันประชุมทั้งหมด 95 ครั้งเนี่ยพลเอกประวิตรลาโดยอ้างว่าติดภารกิจ 83 ครั้งแล้วก็ลาป่วยไป 1 ครั้งเท่ากับว่าลาไป 84 จาก 95 และในบางสมัยประชุมเนี่ยไม่ได้มาประชุมเลยทั้ง 100% ทีนี้ก็มองอีกว่าในวันที่มาประชุม 11 วันเนี่ยฮะคุณพร้อมพงศ์ก็สงสัยอีกว่า มันมีการคือเวลาเขาเช็คชื่อเนี่ยเขาใช้เสียบบัตรประจำตัวสสคุณพร้อมพงศ์ก็ตั้งข้อสังเกตว่า เจ้าตัวมาเช็คชื่อเองไหมหรือว่าได้นำบัตรให้ใครมาทำแทนหรือเปล่าอันนี้คือคุณพร้อมพงศ์ตั้งข้อสงสัยนะฮะซึ่งถ้าหากว่าทำอย่างนั้นจริงเนี่ยมันก็จะถือว่าผิดจริยธรรมอีกเพราะว่าก็มีเรื่องเสียบบัตรแทนกันที่ศาลเคยมีคำตัดสินไปแล้วด้วยใช่ไหมครับลองฟังเสียงคุณพร้อมพงศ์ดูครับ
ถ้าทำงานลักษณะนี้ไปอยู่องค์กรไหน องค์กรภาคเอกชน องค์กรนั้นก็น่าจะเจ๊งหมดครับ องค์กรภาครัฐก็น่าจะเป็นห่วง เพราะว่าการทำงานลักษณะนี้น่าจะเข้าข่ายที่เรียกว่าการลาเนี่ย น่าจะเป็นฉากบังหน้า แล้วน่าจะเป็นการแจ้งเท็จต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่ นี่เลยครับ นี่คือที่ผมบอกว่าวันนี้ การทำหน้าที่อย่างนี้เป็นอำนาจของปปช.ในการเรื่องการตรวจสอบเรื่องจริยธรรม น่าจะเป็นจริยธรรมร้ายแรงนะครับ ซึ่งขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายปปช.เป็นอำนาจของปปช.ครับที่ดำเนินการไต่สวน
นี่นะแล้วคุณพร้อมพงษ์เนี่ยบอกนะครับว่าที่มายื่นหนังสือร้องเรียนเนี่ยไม่ได้โจมตีทางการเมืองนะเพราะว่าส่วนตัวตัวเองก็ไม่ได้รู้จักมักจีอะไรกับพลเอกประวิตรนะไม่ได้มีเรื่องแค้นเคืองอะไรกันแต่บอกว่าตัวเองก็ตรวจสอบร้องเรียนทุกคนแหละที่ทำผิดกฎหมายแล้วก็ยึดมั่นในอุดมการณ์ที่มีทีนี้เดี๋ยววันจันทร์ที่จะเปิดมาเนี่ยครับ30 กันยายนเนี่ยคุณพร้อมพงษ์จะไปร้องพลเอกประวิตรอีกนะฮะแต่คราวนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือจะไปที่สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบอกว่าจะไปร้องเรียนเรื่องที่ได้ยินมาว่าพลเอกประวิตรเคยเรียกรับผลประโยชน์อันนี้คุณพร้อมพงษ์เขาว่าอย่างนั้นนะในขณะที่ทางประธานสภาครับอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาก็ถูกนักข่าวถามถึงเรื่องนี้นะท่านก็อธิบายอย่างนี้ครับว่าการยื่นคำร้องเรื่องสสลาประชุมที่คุณพร้อมพงษ์มายื่นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่พูดยากเพราะว่าคือข้อบังคับการประชุมสภาแล้วก็กฎหมายเนี่ยสสสามารถที่จะขออนุญาตลาได้นะสสสามารถทำได้ซึ่งกรณีนี้หากมีการเสนอให้ตรวจสอบก็ต้องนำเรื่องเข้าคณะกรรมการจริยธรรมของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก็จะมีคณะอนุกรรมการแต่ละฝ่ายมาพิจารณาอีกทีหนึ่งก่อนลองฟังเสียงอาจารย์วันนอร์ครับ
เวลาตรวจสอบเรื่องพวกนี้ค่ะ กรรมการจริยธรรมเวลานั้นน่ะเราจะต้องเรียกเข้ามาถามหรืออะไรไหมคะว่าแบบ
ก็
หรือที่ผ่านมามันไม่เคยมีเคสที่ร้องเรื่องนี้
หลายๆ
เรื่อง
ที่ผ่านมานี่ก็การสอบถามทั้งหลายจะเป็นเรื่องของขั้นอนุกรรมการจะสอบถามขอข้อมูลหลักฐาน เพิ่มเติมนะครับ
อะไร
ก็ขึ้นอยู่กับ เราก็ไม่มีกฎหมายที่จะไปบังคับเหมือนศาลว่าต้องมาไหมบางคนก็มาให้ถ้อยคำที่ดีนะแต่ถ้าเขาไม่มาให้ถ้อยคำก็ถือเอาตาม เหตุการณ์แวดล้อมและคำร้องเขาก็เสียเปรียบ
นอกจากนี้นะครับประธานสภายังบอกด้วยว่าจริงๆก็เป็นเรื่องดีนะที่ประชาชนสนใจการปฏิบัติหน้าที่ของสสซึ่งเป็นผู้แทนที่ประชาชนเลือกเข้ามาเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าต่อไปเนี่ยประชาชนนี่แหละครับที่จะเป็นฝ่ายช่วยตรวจสอบเพื่อให้การทำหน้าที่ของสสเป็นไปอย่างโปร่งใสและชัดเจนครับ